ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้จะพามาเบิ่งนะครับ การดูแลต้นบักม่วงนะครับ ในช่วงหน้าแล้งเนาะ จะเห็นได้ว่าตอนเนี้ยดินพื้นที่ดินแบบค่อนข้างจะแห้งแล้งเป็นพิเศษนะครับผม ที่นี่ก็เลยเบิ่งหาวิธีนะครับสิเอาแนวใดนะครับบักต้นบักม่วงเฮาสิบ่ตายในตอนแล้งเนาะก็เลยคิดเห็นว่ามีขวดน้ำก็เลยเฮ็ดจังซี่ครับนี่ เห็นผมเพิ่งเติมไปเนาะจะเห็นว่า เป็นขวดน้ำนะครับ ผมมีจอหูทั้งเทิงนะครับ นี่มันสิมีหูมันสิมีน้ำออกมานะครับ สิใส่จังซี่นะครับ นี่ บ่ไว้ละใส่น้ำไปนะครับ มันจะหยดเวลาอารมณ์แบบสไตล์แบบน้ำหยดครับ แต่เป็นน้ำหยดแบบสไตล์คนจนนะครับ ตัวนี้ผมเช็ดแบบนี้นะครับ สังเกตว่าต้นมะม่วงผมนี่ ค่อนข้างที่ใหญ่ขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับ ผม ตอนนี้ก็ได้ระยะเวลาประมาณจัก3-4 เดือนนะครับต้นมะม่วงผมก็สิประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเดือน มีนานะครับ ตอนนี้เขาต้นเดือนมีนาใหม่ๆครับ ต้นมะม่วงก็ค่อนข้างที่แบบ โอเคนะครับรอดตายขึ้นมาในระยะหนึ่งนะครับ ผม เห็นว่าสวยงามนะครับบ่ตายนะครับ ขอแค่รอดได้ครับ เดี๋ยวจะได้แบบ ประมาณเดือนพฤศจิกาครับพฤศจิกาท่านว่า ช้าสุดก็จะเป็นพฤศจิกาธันวานะครับ เราก็สิมาเสียบตอนกันนะครับ อาจจะเร็วสุดก็จะ กรกฎาสิงหาประมาณนั้นครับ ผม จะต่อน้ำลงมานะครับ เฮ็ด ไว้นะครับ เสียวน้ำนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมไปเก็บขวดเก่ามาเนาะครับ ที่ผมเคยเฮ็ดไว้ก็คือ เป็นแอ่งน้ำนะครับ เติมน้ำใส่ถังไว้จังซี่นะครับ ไฮ นี่มันเต็มถังเนาะ ปึ๊บ มือเดียวก็สิบ่ค่อยถนัดปานใดครับก็สิประมาณนี้ครับ ค่อยๆเฮ็ดไป ยามนี้ยามแล้งครับ ก็ต้องหาวิธีสู้กับน้ำแล้งไปครับ อีสานเฮาเพื่อสิให้ต้นมะม่วงเฮาอยู่รอดได้เนาะครับก็สิเฮ็ดจังซี่ไป สังเกตว่าทุกต้นสิมีขวดติดอยู่นะครับ เบิ่งต้นมะม่วงก็สิ มีการต่อยอดนะครับ มีการต่อยอดบ้าง ปลายไปนะครับ จากวิธีของเฮาแต่ก็สิบ่ค่อยยาวค่อยใหญ่ปานใด ก็สิประมาณนี้ครับผม นี่ งามๆ ก็สังเกตว่าฝั่งนี้บ่ค่อยเห็นต้นมะม่วงปานใด มีตายแหน่บ้างประปรายไป บ่เป็นหยัง เดี๋ยวปีหน้าเฮาก็สามไปใหม่ครับ เฮ็ดไปจั่งซี้ไป สู้กับความแล้งไปครับ ให้มันอยู่รอดไป ต้นมะม่วงอยู่รอดไปนะครับ นี่อันนี้ เบิ่งอันนี้ครับ เบิ่งอันนี้ มีแหล่งน้ำไหล ขวดจนยอครับ น้ำยังยั่งอยู่เลย โอ้ย โอ้ นี่ นี่ครับ นี่ สังเกตว่าบ่ตายเนาะ ต้นมะม่วงเฮาสิบ่ตายครับ แต่หญ้าก็ตัดไปแล้ว แต่ก็ยังขึ้นมาใหม่ ธรรมดาครับ ยามแล้งนี่ อันนี้สิเป็นพันธุ์แก้วขมิ้นนะครับ แก้วขมิ้นสิเป็นยอดทรงนี้นะครับ ต้นค่อนข้างสมบูรณ์เลย เป็นพิเศษนะครับ ผมยังใส่สีไว้นะครับ นี่ งามๆ ครับ เป็นประมาณนี้เนาะ เอา ขอบคุณกันทุกคน ผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ